สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราออกเดินทางจากบ้านที่ปราจีนบุรีนะคะปลายทางก็คือ Hoshi hidden camp นะคะ ที่แก่งคอยสระบุรีค่ะ เราเดินทางจากเส้นปราจีนนครนายกนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่แก่งคอยสระบุรีค่ะ
If you don't stop calling, then I can't let go. When you're drunk and saying that you need me close, please don't keep me hiding by your ghost. When you leave me, all I hear is your let go.
ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าไปสู่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ
Please don't keep me hiding by your ghost. When you leave me, all I hear is your let go. If you don't stop calling, then I can't let go. When you're drunk and saying that you need me close, please don't keep me hiding by your
เดี๋ยวไปถ่ายตอนออก นี้เราเลี้ยวเข้ามาในทางที่มีป้ายบอกนะคะ ว่าจะไป Hoshi hidden camp นะคะ ก็จะเป็นทางโรยหินเกล็ดแบบนี้นะคะ เป็นทางเล็กๆเนาะขับไปเรื่อยๆอะค่ะ ทางก็ค่อนข้างใช้ได้นะคะ มีอุปสรรคบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่างข้างหน้านี้ก็จะเป็นดินแดงที่รถวิ่งซ้ำรอยไว้ก็ค่อนข้างเละฝนน่าจะตกลงมานะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยค่ะ อีก 500 เมตรเราจะถึงแล้ว ก่อนจะถึงมันก็คือ Amazing ของที่นี่เนาะมันจะมีธารน้ำอะค่ะ ให้เราข้าม เราก็จะต้องข้ามธารน้ำไปก่อน ทราบมาว่าที่จอดรถที่นี่ก็คือจอดเราต้องเดินข้ามธารน้ำมาเหมือนกัน นี่ถึงแล้ว Hoshi hidden camp
If you don't stop calling, then I can't let
อันนี้คือบรรยากาศหน้าออฟฟิศของ Hoshi hidden camp นะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆเนาะมี service ให้พวกเรานะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะคะ และนู่นที่จอดรถนะคะ ต้องเดินข้ามธารน้ำมา นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ มีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันนะคะ อันนี้คือรถของเราที่ใช้มาวันนี้ Toyota Cross นะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูวิวลานที่เราจะกางเรากางที่ลาน2/8นะคะ วิวค่อนข้างสวย เห็นแบบพาโนรามาเลยอะชั้น2โอเคมากเลยนะคะ เดี๋ยวเจ้าของเขาก็จะมาบอกจุดท่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ให้เราปักโดนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกางพื้นที่กันแดดของเราก่อนดีกว่านะคะ
If you don't stop calling, then I can't let go. When you're drunk and saying that you need me close, please don't keep me hiding by your ghost. When you leave me, all I hear is your let go. If you don't stop calling, then I can't let go. When you're drunk and saying that you need me close, please don't.
ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องมาสำรวจห้องน้ำและที่ล้างจานกันก่อนนะคะ ห้องน้ำที่นี่แยกชายหญิงนะคะ มีที่ล้างจานให้อยู่ตรงกลาง ห้องน้ำก็จะแยกห้องส้วมและห้องอาบน้ำออกจากกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วย
If you don't stop calling, then I can't let go. When you're drunk and saying that you need Me close. Please don't keep me haunted by your ghost. When you leave me, all I hear is your go. If you don't stop calling, then I can't let go. When you're drunk.
ส่วนตรงนี้เหมือนเป็นไฮไลท์ของเขานะคะ เป็นห้องแช่น้ำนะคะ แบบญี่ปุ่นเลยมีอ่างให้แช่ด้วยมีประตูปิดมิดชิดนะคะ และนี่คืออาหารของเราคืนนี้นะคะ เราอยากกินทั้งสเต็กและชาบูค่ะ ก็จัดไปเลยอะสเต็กก่อน ควันสวยๆจากสเต็กของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ไปดูวิวยามค่ำคืนของที่นี่นะคะ กลางคืนมีฝนลงมานิดหน่อยค่ะ ค่อนข้างชุ่มฉ่ำ
If you don't stop calling, then I can't let go.
นี่ค่ะ feel กลางคืนก็จะเป็นไฟสี warm นะคะ นั่งกินหมูกระทะกินจิ้มจุ่มก็คือได้บรรยากาศมาก และแล้วก็มาถึงเวลาเช้านะคะ ที่นี่สดชื่นสดใสมาก เมื่อคืนมีฝนลงมาอากาศตอนเช้าก็จะเย็นนะคะ ไม่ร้อน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีอาหารเช้าให้เราค่ะ ก็จะเป็นขนมปังปิ้งนะคะ แล้วก็จะมีข้าวต้มแยกข้าวกับหมูมาเลยนะคะ อร่อยมาก ใครสนใจก็เรียนเชิญนะคะ Hoshi hidden camp สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยช่วงนี้โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนสิงหานะคะ 299 บาท